ใจพี่น้องเนาะก็คือว่า ในวันนี้เนี่ย ยังคงอยากให้พี่น้องเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่จะไม่หยุดเล่าเรื่องราว ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เนี่ย ให้ใครบางคนฟัง อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับขอให้พวกเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นคริสเตียนที่ สำแดงชีวิตของพวกเราเนี่ยไปยังใครบางคน ที่เขาเองเนี่ยยังไม่เคยรู้จักกับความรักของพระองค์มาก่อน เมื่อสัปดาห์ก่อนเรามีโอกาสได้ไปอธิษฐานกับพี่น้องคนหนึ่งที่เป็นเนื้องอกในสมองที่ปากซอยนี้เองครับนะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พี่น้องเรานะครับประมาณ สี่ห้า ท่านมีโอกาสได้ไปวางมือเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วยทั้งที่เขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำไป แต่ในวันนี้พี่น้องครับถ้าเราจะนึกชื่อสักชื่อหนึ่งเนี่ยที่พี่น้องรู้สึกว่าอยากจะพาคนคนนั้นเนี่ยได้มีโอกาสมารู้จักพระเจ้าพี่น้องมีชื่อคนคนนั้นอยู่ในใจไหม ถ้าพี่น้องมีชื่อใครสักคนหนึ่งที่พี่น้องอยากอธิษฐานเผื่อพี่น้องครับง่ายสุดเลยในวันนี้ ขอเพียงแค่พี่น้องเริ่มต้นอาจจะยังเล่าได้ก็ได้อาจจะยังไม่เล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้เขาฟังก็ได้หรืออาจจะยังไม่มีโอกาสได้เล่าก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดให้เขาอยู่ในคำอธิษฐานเราก่อนดีไหมครับพี่น้องดีไหมดีไหมครับที่เราเองจะมีโอกาสได้ก็เรียกว่าพาคนคนนั้นเนี่ยได้มารู้จักกับพระเจ้าในวันนี้ผมอยากให้พี่น้องนึกชื่อหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำสิ่งด้วยกันพี่น้อง นึกชื่อหนึ่งนะครับ ที่เราเองอาจจะชื่อสองชื่อไม่เป็นไรครับพี่น้องแต่ว่าอย่างน้อยชื่อหนึ่งที่เราอยากจะอธิษฐานเผื่อเขา แล้วก็ในสุดท้ายนี้พี่น้องครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้ไหมครับพี่น้อง แล้วพิมพ์ชื่อคนคนนั้นเนี่ยลงไปในไลน์กลุ่มใหญ่ แล้วบอกว่าข้าพเจ้าขออธิษฐานเผื่อ คนคนนี้สมมติชื่อเก่งผมนึกถึงชื่อเก่งนะครับ ข้าพเจ้าขออธิษฐานเผื่อเก่ง อยากให้เขามารู้จักพระเจ้าพี่น้องลองดูนะครับลองนึกแล้วก็ลองพิมพ์ดูนะพี่น้องหยิบโทรศัพท์มานะพี่น้อง วันนี้ไลน์เราจะปุ๊บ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 นะแต่เป็นไลน์ของคนที่เราคิดถึง เป็นไลน์ของคนที่เราเนี่ยอยากจะให้เขาได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้านะครับ หนึ่งชื่อนะครับพี่น้อง และในสัปดาห์นี้พี่น้อง นอกจากเราจะได้ถามแล้ว เราจะทำบางสิ่งบางอย่างเช่นเราจะซื้อขนมไปฝากเขาเราจะโทรไปหาเขาอาจจะถามด้วยคำถามง่ายๆสั้นๆว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรให้อธิษฐานเผื่อไหมครอบครัวสบายดีไหมสุขภาพร่างกายดีไหมธุรกิจดีไหมนะพี่น้อง และผมเชื่อว่าจะมีบางคนสัมผัสความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราพี่น้องให้เรามีโอกาสได้พิมพ์ชื่อนั้นลงไปในไลน์กลุ่มใหญ่และให้เรามีโอกาสได้ก้มศีรษะอธิษฐาน กับพระเจ้าเกี่ยวกับรายชื่อนี้ด้วยกันดี